อ่าโอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อ่าสำหรับ gramgrace sieg นะครับอ่าก็ได้เสริมเป็น เพอร์ชิลเข้ามานะครับอ่าถามว่าเสริมมาทำไมเพราะว่า deck gramgrace sieg อะมัน มันบุกแรงขึ้นแต่ว่าอ่ะถ้าใครเคยเล่นก็คือจะเข้าใจนะครับว่ามือมันบางมากนะ มันจะไม่เหมือนตัวแรกตัวแรกมันจะหนานิดนึงแต่ว่า พอเป็นตัวใหม่ปุ๊บ ตีแรงแบบว่ากดดันขึ้นแต่ว่าแลกกับมือน้อยลงนะครับ อ่าเพราะงั้นเลยใช้เป็น เพอร์ชิลมาเสริม ด้านการป้องกันเอานะครับ อ่าทำให้ deck มัน มีการป้องกันที่ดีขึ้นระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้มากเท่าไหร่ อ่าแต่ปัญหาหลักๆก็คือต้องระวังอย่างหนึ่งคือเรื่อง soul blast นะครับเพราะว่า ไอ้เพอร์ชิลมันกินอ่าหนึ่ง soul blast แล้วก็ gramgrace sieg ก็กินอีกหนึ่ง soul blast นะครับเพราะงั้นก็ต้อง รอจังหวะใช้ Dueling Angel หรือไม่ก็บริหารดีๆนะครับอ่าไม่งั้น soul จะหมด อ่าตรงนี้ก็ต้องระวังด้วย อ่าโอเคครับไปพบ gameplay กัน อ่าเริ่มหลังไม่เป็นไร มันเริ่มก่อนมันก็จะได้เพอก่อนนะครับแต่ว่า ถ้าเราเริ่มหลังเราจะได้คิ
ヴァンガード。
นั่นเองนะครับอ่าก็
私のターン、ドロー。
แลกๆกันไป มันเสียอย่างเราก็เสียอย่างนะครับ
ライド。エネルギージェネレーターをセット。ターンエンド。私のターン、ドロー。
เทิร์นผมจัว มือดีอยู่แล้วเนี่ยทำไปเล่นไป
ライド。
ตอนนี้ก็ขาดแค่ไอตัวเกรดสามที่ว่าแจกได
エネルギージェネレーターを
ให้กำเกรดนะครับ
スキル発動。
เดี๋ยวจบไปเรื่อยๆก็น่าจะขึ้น อ่านี่ไงมาแล้ว
スキル発動。
พูดปุ๊บมาปั๊บ อืมฮิว มาทำไมให้อายบ้านนา
コール。
ลงไปแห่นิดนึง
コール。ヴァンガードにアタック、ノーガード。ドライブチェック。クリティカルトリガー。
ตีแวนครับแปดพัน คิ คิแวนพลังเลียครับ
クリティカルプラス。パワープラス。
โอ้นี่มันโคตรกดเลยนี่หว่า
ダメージチェック。
อ่ะถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าเราเริ่มหลัง
ダメージチェック。
ถ้าเรากดคู่แข่งขึ้นสี่แดมได้นี่จะดีมากเพราะว่ายังไงคอลัมน์กลางมันก็ติดคีย์หมดแล้ว
ヴァンガードにアタック。
แต่ไม่รู้ว่าบอทมันจะยอมหรือเปล่า อ่ะแต่อันนี้น่าจะปล่อย
スキル発動。パワープラス。
เพราะว่ามันสามหนึ่งนะครับมันกาด
ノーガード。
หมื่นห้าไม่พอ
ダメージチェック。
เทคหมาทำงาน
スキル発動。
เชือด โอ้ย perfect อ่ะนี่เลย
ターンエンド。
กำลังต้องการ
私のターン、ドロー。ライド。スキル発動。
กำเกตไว้เพอเลย
スキル発動。ヴァンガードにアタック。
อ่ะ no guard ไป
ノーガード。ドライブチェック。ヒールトリガー。
อ่ะมันฮิวครับ
パワープラス。
โอเค แต่เรายังมีเปอร์เซ็นต์ทำมันสี่ dam อยู่นะ
ダメージチェック。
ถ้ามันยอม
ターンエンド。私のターン、ドロー。
จัว มือเริ่มไม่ดีแล้ว งั้นทิ้ง trigger ไปก่อน
ライド。
อ่าโชว์เกตต่างกันสามเกตครับ นี่ นี่ แล้วก็นี่
スキル発動。スペリオルコール。
ข้อ จากนั้นยังไงดี
コール。
คอคิไปยัดโซเหรอ เธอน่าจะได้มีโซ เอ๊ะ แต่ตอนนี้โซมันก็ โซมันก็เหลือๆแล้วนะ ไม่เอาดีกว่า อ่ะ ไอ้นี่ไว้ข้างหน้านั่นแหละ ถ้ามันไม่เข้าก็ไม่เป็นไรครับ
ヴァンガードにアタック。ノーガード。ドライブチェック。
รุนทิกเอา
オーバートリガー。
อืม เข้าแน่นอน
パワープラス。
พลังให้นี่ไป หยิบการ์ดในหลุมขึ้นมือ โห ช็อตนี้แม่งโคตรหวานปากเดี๋ยว เอา turn หน้ามันใช้จี้ เอ๊ะ turn หน้าเราใช้สอง เราใช้หกจี้เลยนี่หว่า อ่ะ ถ้างั้นเอาหมาแล้วกัน
クリティカルプラス。
ติดคีให้แวนไปครับ ถ้าทางนี้ตีไม่เข้าก็ช่างมัน เพราะว่า
ダメージチェック。
มันโดนสองคีมันน่าจะได้ทิกมั่ง แต่ถ้าไม่ได้เราก็กระหน่ำเลย
ダメージチェック。
อ้าว ไม่ได้ว่ะ จบเลยปะเนี่ย
ヴァンガードにアタック。
ตีแย่ก่อน หมื่นแปด เบาๆ
ガード。
แต่คิดว่ามันน่าจะมี พี จี สักใบนะ แต่ถ้าไม่มีก็ตามนั้น
ヴァンガードにアタック。ノーガード。
ตี เอ้ย โนกาด
ダメージチェック。
เฮ้ย สภาพ
ターンエンド。スタンドアンドドロー。ライド。
โอ้โห ตอนแรกว่าจะทำสี่แดม อุ๊ย ได้ห้าแดมเลย
ド。スペリオルコール。コール。コール。
เออ ตอนแรกผมนับแดมผิดนี่หว่า
ド。
อ่า โอเค โอเค เมื่อกี้ผมนับแดมผิดไปแดมหนึ่งนะ
ヴァンガードにアタック。
อืม มันไม่ได้ มันไม่ได้ได้เพราะว่าไอ้ตัวนี้มัน แวนเราต้องยืนหน้าแวนเราต้องเป็นเกรดสามนะ ถ้างั้น ตอนนี้มันสองไดใช่ไหม เรากันด้วย อ่ะสองไดไป ลุ้น ถ้ามันโอเวอร์ก็เข้า
ガード、ドライブチェック。ドライブチェック。ヴァンガードにアタック。
อ่านี่แรงมากก็ปล่อย
ノーガード。
แต่จริงๆมันก็กาดได้แหละ
ダメージチェック。
แต่ผมอยากปล่อยเพราะว่า ต้องใช้แดมนิดนึงนะครับ
スキル発動。ヴァンガードにアタック。
อ่ะ ปล่อย
ノーガード。
ปล่อยแล้วปล่อยอีก โอเค เราสามแดมแล้ว เราจะไม่ปล่อยแล้วนะครับ
ダメージチェック。
เราจะต้องกันบ้าง
ヴァンガードにアタック。スキル発動。パワープラス。
เฮ้ยอันนี้สกิลเลยวะ อ๋อ บวก สองพัน โอเค ก็ยังไม่ใช่ปัญหา เพราะว่าเรากาดพอดีอยู่
ガード。スキル発動。ターンエンド。スキル発動。
มา ตาผมแล้ว
スタンドアンドドロー。
จัว โอ้โห คีดเต็มมือ ทิ้งนี่ไปเพราะว่าชุบได้นะครับ
グラムグレイスにライド。
แล้วเป็นกัมเกต อ่า มี skill นี้อีกผมลืมเลยเนี่ย โชว์เกตต่างกันสามเกต ศูนย์ สาม หนึ่ง โอเค
スキル発動。
อืม อยู่เรียงเจอแล้วกัน อย่างน้อยก็ได้เติมหลุม
ペリオルコール。
เข้าโซ
スキル発動。
อ่า ยัด โอ้โห ลุงงี้น่าเอาไอ้นี่ยัด แต่ผมกลัวมัน กลัวมันยัดแล้วมันแบบ มันเปิดไม่เจอ อ่า งั้นใช้เทค จ่ายสามจี้ครับ คอมา แล้วก็กดโซบาร์หนึ่ง อ่า โซไอ้พวกนี้ไป
ここからが本当の戦い。スキル発動。
อ่า บวกหมื่นครับ แล้วก็ติดคีย์ทั้งหมดในคอลัมน์กลาง อ่า ประมาณนี้ก็โหดแหละ จริงๆ ไอ้ตัวเนี้ยมัน มันดีกว่าไอ้ตัว ไอ้ตัวนี้นะ เพราะว่าตัวนี้มันไม่ต้องรอ มันไม่ต้องรอคู่แข่งเป็นเกรดสามนะครับ แล้วก็มี skill จ่าย counter blast เพราะว่าไอ้ Gramgrace Sieg ตัวใหม่อะ มันไม่ มันไม่กิน blast นะครับ อ่า มันกินเป็น soul แทน เพราะงั้นถ้าใช้ร่างใหม่ใช้ไอ้ตัวนี้คุ้มกว่านะ อยากเปลี่ยนเป็นหมาว่ะ แต่ช่างมันก่อน อ่ะ ตีก่อนเลยครับ เทคไอ้นี่บัฟอีกห้าพัน เป็น สองหมื่นแปดพัน คู่แข่งจะได้การยากๆ เพราะว่าทับเส้น หมื่นห้าพัน กด counter blast ด้วย van บวก ห้าพัน แล้วบวกหนึ่งได้ครับ เฮ้ย มันใส่ front ด้วยเหรอเนี่ย เพิ่งรู้ อ่ะ skill ครับ ดูด จึ๊บ เอา van หวดก่อน เพราะว่าสามได้ ไอ้นี่ buff อีก ห้าพัน
ガード、ドライブチェック。ドライブチェック。
อืม โอเค อย่างน้อยก็ โอเคดีเลยแหละ ไม่ใช่อย่างน้อย มือนี่คืออย่างดี เอ้ย จั่วแล้ว อ๋อ เพอร์ชิล ถ้างั้นโอนพลังให้ ดิเลียงเจอร์ครับ จะได้เป็นสองแปดเนาะ จะได้การหมื่นห้าไม่พอ
ヴァンガードにアタック。
อ่ะ ตีไปเลย สองแปด
ガード。
มีสิทธิ์ว่าจะ พี จี แต่เดี๋ยวรอดูก่อน
ヴァンガードにアタック。スキル発動。パワープラス。
ตี นั่นไง อ่า โอเค ยังไม่จบ
完全ガード。ターンエンド。
อ่า ใช้ Gramgrace Sieg จั่วก่อนครับ อุ๊ย ไอ้นี่ โอ้โห สามใบติด อ่า เชือด เอาไอ้นี่ขึ้นมือ โอเค
コール。スキル発動。
プラス。クリティカルプラス。ヴァンガードにアタック。
ผมกลัวยังไงไม่รู้ว่ะ โอเวอร์ก็ยังไม่ออก ถ้างั้นเรา พี จี ไปเลยแล้วกัน เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้กด อ่ะ ทิ้งนี่ไป เพราะมันชุบได้
ブリッツオーダー。
ผม พี จี เลย
ガード。
กลัว
ドライブチェック。
กลัวมันโอเวอร์ใส่
ヒールトリガー。
ฮิว อ่ะ อ่ะ ฮิวก็
パワープラス。
ยังได้อยู่ เพราะว่า turn หน้าเราเพิ่ม แถวหน้ามันก็สองคี ไม่ใช่แถวหน้า
トリガー。
นี่ไง โอเวอร์ คอลัมน์กลางเราก็สองคี
プラス。
เกมนี้ไม่จบง่ายๆแล้ว เพราะว่าโอเวอร์มันได้หยิบการ์ดจาก damage zone ด้วย อันนี้เสร็จไป
インターセプト。ヴァンガードにアタック。
อ่ะ ป้องกันครับ แล้วก็รับตัวที่ว่ามีสองคีย์ข้างหลัง
ガード。
ชื่ออะไรนะ จำไม่ได้
ヴァンガードにアタック。
โฟซาโด โอเค อันนี้ปล่อยเลย
ノーガード。
แรงมากก็ไม่รับครับ ปล่อย
ダメージチェック。
อุ้ยแต่เสียดายหมาเว้ย
ダメージチェック。
ดอกสอง heal trigger ไม่มี
スキル発動。
อ่า มันก็หงาย dam ยัด soul
スキル発動。ターンエンド。スキル発動。
แล้วก็ soul charge ได้ตัวเองไปเมื่อกี้
私のターン、ドロー。
แล้วก็จั่วได้คีย์อีกอะไม่เป็นไรครับเราเพลเลย
ペルソナライド。
ช็อตนี้เรากดมันมากเลย เพราะว่ามันออก พี จี ไปแล้วสองใบนะครับ เดี๋ยวนะ ขออนุญาตคิด ประมวลในสมองแป๊บนึง อ่ะ ขอนี้มาก่อนเดี๋ยวลืม
スキル発動。ペリオルコール。
ข้อ กำลังคิดอยู่ว่าจะลงไอ้นี่หรือว่าเก็บแม่ชีไซเคิลจี้ไว้ เฮ้ยแต่ไอ้นี่ตีมันมีพลังเพิ่มนี่หว่า งั้นเอาไอ้นี่ดีกว่า
スキル発動。
โซ โอเค แล้วก็ลงหมาไป เออ สวยละ ไอ้กำเกตซิงมันต้อง มันต้องเก็บจี้ไว้นี่หว่า
ここからが
สามจี้นะครับ เพื่อให้มันติดคีสวยแล้ว อันนี้ผมพลาดว่ะ ขออภัยครับ ลืมเมื่อกี้ใช้เพลินเลย แต่มา มาอย่างนี้ก็ยังแก้ได้
ヴァンガードにアタック。スキル発動。
パワープラス。
อ่ะกด counter blast
ドパワープラス。
van บวกห้าพันอ่ะแล้วก็บวกหนึ่งได้
ノーガード。ダメージチェック。スキル発動。
อ่ะ
ヴァンガードでアタック。
เอา van ตีครับเพราะว่ามันเป็น
スキル発動。
สามได้เนาะหวดก่อน
パワープラス。
ถ้าได้ trigger ก็โอนให้ rear เอา อุ้ยมันเสียมือเยอะ อ่าโอเคดีละ
ドライブチェック。
ขอคีย์ซะหน่อย แต่คีย์เราออกไปเยอะแล้วเดี๋ยว
ドライブチェック。クリティカル
เอ้ยอ่ามาสักดอกหนึ่งก็โอเค โอนให้ข้างที่แรงที่สุดนะครับ
プラス。パワープラス。ドライブチェック。
โอเค turn หน้ามีเพออีก เผื่อมันรอด แต่คิดว่าน่าจะรอดยากแล้ว เพราะว่าพี
ヴァンガードでアタック。
จี เหลือใบเดียว กด counter blast เลย
パワープラス。ノーガード。
อ่ะ
ダメージチェック。
โอเคมารอดู
ダメージチェック。
โอ้ เกือบแห้งนะ คือผมอะลืมไปเลยว่า เออ มันต้องใช้
私は負けない。
จี้นี่หว่า ไอเทคบวกคีนะครับ อ่า ก็เลยเผลอไปใช้ไอตัวเพิ่มได้ไป อ่ะ แต่ยังดีที่ว่าคู่แข่งมือมันน้อยนะ เมื่อกี้ อ่า เราก็เลยจัดการมันได้ ถ้ามือมันหนากว่านี้นี่อาจจะซวยนะครับ อ่า คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ก็อย่างที่เห็นเนาะ เพอร์ชิลก็มาช่วยในเรื่อง อ่า การป้องกันนะครับ อ่า เพราะว่ามือเรามันไม่ได้ดีเท่าไอ้กำเกตตัวเก่าเนาะ เพอร์ชิลนี่ก็จะเข้ามาช่วยเสริมในการป้องกันเป็นแบงก์กลางแล้วกัน ผมขอใช้คำว่าแบงก์กลาง เพราะว่าชิลมันหมื่นหนึ่งนะครับ ก็เท่ากับดอมีเทคอะ อ่า แล้วก็เป็นการเพิ่มโควต้าในการเล่นไอ้ bit order เพิ่มเติมด้วย แต่ว่า bit order เราก็ใส่มาแค่กระจกนะ อันนี้ก็แทบจะไม่นับเลย อ่า โอเคครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วไปพบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ